สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาทำเหรียญโปรยทาน ข้าวโพดน่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราดอกไม้นะคะ เบอร์สอง หลอดค่ะ หลอดนมนะคะ แล้วก็เหรียญ กรรไกร เทปกาวสองหน้า สกอตเทปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะ ตัดริบบิ้นค่ะ ตัดริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ที่ความยาว ห้าสิบเซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ จะได้แบบนี้ จะได้เป็นสี่เส้นนะ ทีนี้เราก็จะพับครึ่งค่ะ ตัวนี้รีพับไว้แล้วนะ จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลย จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ สวมด้วยเส้นที่สอง จะได้ลักษณะนี้นะ แล้วก็เส้นที่สอง สวมด้วยเส้นที่สาม ทีนี้เราก็เส้นที่สี่ เส้นที่สี่สอดเข้าตรงเส้นที่หนึ่งนะคะ ช่องเส้นที่หนึ่ง แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จะได้อย่างนี้นะคะ จับให้กระชับ จะได้ฐานสี่อย่างนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะสานเป็นฐานแปด จับริบบิ้น เส้นฝั่งขวามือ ทับขึ้นไปด้านบน แล้วก็เส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับริบบิ้นฝั่งซ้ายมือ ทับลงมาด้านล่าง ฝั่งขวามือ แล้วก็จับเส้นด้านล่าง เสียบขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะ เสียบขึ้นไปเลย นี่นะ แล้วก็จับให้กระชับ จะได้อย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นฐานแปดแล้วนะ ทีนี้เราก็จะสานต่อกันเลย จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สอง ทับด้วยเส้นที่สาม จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่สี่ ทับเส้นที่สาม ทีนี้ก็เส้นที่ห้าค่ะ ทับเส้นที่สี่ จะได้อย่างนี้นะ ก็ ห้าเส้นแล้วก็จะมีสามเส้นด้านล่าง ทีนี้เราก็จะสานสลับกันนะคะ จับริบบิ้นเส้นด้านบนนี่นะ ทับลงมา เส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สองด้านบนวางลงมา เส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เส้นที่ท่านเส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนจะได้อย่างนี้นะ ทีนี้เราก็จะจับหมุนมา อย่างนี้นะ จะมองเห็นไหมคะนี่นะเดี๋ยวลีจะทำให้ดูเห็นชัดๆนะทีนี้ ก็จะเหลือห้าเส้นแล้วนะคะด้านบนนี้ก็จะมีห้าเส้นที่ยังไม่ได้สานสลับนะทีนี้เราก็จะเส้นแรกนี้วางลงมาตรงนี้ก่อนนะคะต่อด้วยเส้นที่สองจะสอดเข้าตรงช่องนี้นะเห็นไหมจะมีช่องว่างอยู่แล้วออกอีกช่องนึง จะได้อย่างนี้นะ แล้วก็เส้นต่อมาค่ะเส้นที่สามนะสอดเข้าตรงช่องเดียวกันเห็นไหม แล้วก็จะออกอีกช่องนึง จะออกมาอย่างนี้นะ แล้วก็เส้นที่สี่นะคะเข้าช่องเดียวกัน นี่ แล้วก็จะออกอีกช่องนึง คือช่องถัดมานะ เส้นนี้นะ เห็นไหม จะได้อย่างนี้นะคะ งงหรือเปล่า แล้วก็เส้นที่ห้านะคะเข้าช่องเดียวกันเหมือนกันนะเห็นไหม ตรงช่องนี้นะ เข้าช่องนี้แล้วออกอีกช่องถัดมา นี่นะคะ แล้วก็จับค่ะ ทีนี้เราก็แค่จับให้เข้าที่ก็พอนะคะมันจะสานสลับกันอย่างนี้นะคะ ไฟไป ไม่ต้องดึงให้กระชับนะคะ ให้ดูเป็นรูปร่าง ก็พอ จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ทุกเส้นมันจะมีช่องที่จะออกนะคะทุกช่องเห็นไหมคะ นี่จะไล่ออกแต่ละช่องอยู่แล้วเห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะกลับด้าน อย่างนี้นะ จับ ให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ต้องแน่นนะ แล้วมันก็จะมองเห็นเป็นช่องของใครของมันนะคะ นี่จะได้อย่างนี้นะ แปดเส้นจะออกทุกช่องนะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มสานต่อเลย จับริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะลีจะจับเส้นนี้นะ ข้ามเส้นข้ามอีกเส้นหนึ่งแล้วก็สอดอีกเส้นหนึ่ง เห็นไหมคะ จะได้อย่างนี้นะ นี่ สอดอย่างนี้นะ ดูไปพร้อมกันเลยเส้นที่หนึ่งแล้วนะทีนี้ก็เส้นที่สอง ข้ามหนึ่งเส้น ออกอีกช่องหนึ่งช่องถัดมา เส้นที่สามข้ามเส้นด้านหน้า แล้วก็จะออกอีกช่องหนึ่ง คือช่องถัดมา อย่างนี้นะ ถ้ากลัวงงเราก็จะนับไปเลยนะคะแปดเส้นมันจะสานสลับอย่างนี้นะตอนนี้คือได้สามเส้นแล้วนะคะ เห็นไหม ทีนี้ก็เส้นที่สี่ ข้ามเส้นด้านหน้า แล้วก็สอดอีกเส้นหนึ่ง เห็นไหม เส้นที่ห้า ข้ามเส้นด้านหน้า แล้วก็ออกอีกเส้นหนึ่ง นี่นะ จะสลับไปอย่างนี้นะคะเห็นไหม เส้นที่หก ข้ามเส้นด้านหน้า แล้วก็ออกอีกเส้นหนึ่ง อย่างนี้นะ นี่นะคะ ทีนี้ก็เส้นที่เจ็ดคือเส้นนี้นะข้ามอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ออกอีกเส้นหนึ่งนะ อืม แล้วทีนี้ก็จะเหลือเส้นที่แปดแล้วค่ะเห็นไหม ข้ามอีกเส้นหนึ่งนี่เส้นด้านหน้าของเขาแล้วก็ออกตรงช่องด้านหน้าตรงนี้นะ นี่ ลงมา นี่นะคะได้แปดเส้นแล้วนะ เราก็จับแค่หลวมๆพอนะคะ นี่อย่างนี้นะ ทีนี้เราก็จะใช้ตัวช่วย จะเอานิ้วแหย่เข้าไปนะคะ ด้านในนะ เราจะเอานิ้วแหย่เข้าไปด้านในนะคะเพื่อเวลาสอดจะได้สอดง่ายนะคะ เราจะสานสลับอย่างนี้อยู่สามรอบนะ ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบทีนี้ก็รอบที่สองนะคะ พร้อมกันเลยค่ะจับริบบิ้นขึ้นมานะคะข้ามหนึ่งเส้นออกอีกหนึ่งเส้นนะ อย่างนี้นะ นับไปเลยนี่เส้นที่หนึ่ง ข้ามมา เส้นที่สอง นี่ข้ามข้ามเส้นนี้นะเส้นที่สาม ข้ามมาออกอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็เส้นที่สี่ ข้ามอีกเส้นสอดอีกเส้น นะคะเส้นที่สี่ ก็ดึง ทีนี้ก็เส้นที่ห้าข้ามอีกเส้นหนึ่ง แล้วออกอีกเส้นหนึ่ง นะคะทีนี้ก็เส้นที่หกข้ามอีกเส้นออกอีกเส้น แล้วก็เส้นที่เจ็ดเห็นไหมข้ามอีกเส้น แล้วก็จะมาออกอีก ตรงช่องหนึ่ง นี่นะคะทีนี้ก็เส้นที่แปดเส้นนี้นะเห็นไหม เราก็จะข้ามตรงเส้นนี้แล้วก็จะออกตรงนี้ นี่นะคะ จะสลับกันอย่างนี้นะ ตัวนี้ครบแล้วเราได้สองรอบแล้ว ทีนี้เราก็จะต่อด้วยรอบที่สามนะ เดี๋ยวเราค่อยดึงให้กระชับนะคะ จะสลับกันอย่างนี้นะ นี่เริ่มเลยนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาก่อนนะ นี่ข้ามเส้นหนึ่ง มันจะสานเหมือนกันนะคะ ข้ามเส้นหนึ่งแล้วออกอีกเส้นหนึ่ง นี่นะ นี่เส้นที่หนึ่งแล้ว ทีนี้ก็เส้นที่สอง ก็จะสานแบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเส้นที่สาม แล้วก็ทีนี้ก็เส้นที่สี่ เห็นไหมคะ เส้นที่สี่แล้วนะ ทีนี้ก็ตัวนี้เส้นที่ห้า ต่อไปเส้นที่หกข้ามอีกเส้น แล้วออกอีกเส้นหนึ่ง แล้วทีนี้ก็เส้นที่เจ็ด ข้ามอีกเส้นออกอีกเส้นหนึ่ง นี่นะคะ ทีนี้ก็เส้นสุดท้ายแล้วคือเส้นนี้เส้นที่แปดเห็นไหมคะ ถ้ามาชนรอบที่เส้นสองเส้นคู่กันนี้ เส้นนี้ก็คือสอดมาแล้วเป็นเส้นที่หนึ่งเห็นไหมคะ ตัวนี้ยังไม่ได้สอดเห็นไหม ก็จะข้ามมาเหมือนกัน เป็นเส้นที่แปด สอด เราจะขึ้นตรงนี้ นี่นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอานิ้วออกก่อน ทีนี้เราก็เริ่มจับให้กระชับนะคะ ทุกเส้นเลยนะนี่นะคะ จะได้อย่างนี้นะ เห็นไหม พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะกลับด้าน มาดูฝั่งนี้นะ ทีนี้เราก็จะเริ่มนับข้ามสี่เส้นนะคะ แล้วก็พาดนะ ดีจะเอาเส้นนี้ก่อน นับมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พาดมา ต่อเลย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พาด ต่อเลย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พาด นับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พาด ทีนี้ก็จะเหลือแค่สี่เส้นนะคะ เราก็จะเอาเส้นนี้ก่อน จับริบบิ้นพาดมาลักษณะนี้นะ แล้วเสียบตรงเส้นถัดจากเส้นที่พาดไปตะกี้นี้นะคะ นี่เสียบลงไปเลย นี้นะ แล้วก็เส้นที่สอง เสียบเข้าช่องเดียวกันนะคะ แล้วออกอีกช่องหนึ่ง ช่องนี้นะ นี่นะ แล้วก็เส้นที่สาม เข้าช่องเดียวกัน ออกอีกช่องหนึ่ง อย่างนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่สี่ เข้าช่องเดียวกัน ออกอีกช่องหนึ่ง อย่างนี้นะ นี่ค่ะ จะได้อย่างนี้นะคะ จับให้กระชับนะคะ จับให้กระชับอีกครั้ง อย่างนี้นะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่เหรียญลงไปก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับอีกครั้ง นี่ อย่างนี้นะคะ ได้แล้ว พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะกลับด้านให้อยู่ลักษณะด้านบนอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะสานตามแนวเลยนะ สานไล่ตามแนวขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะสาน ริบบิ้นนะคะ ไล่ตามแนวเลย เราก็จะสานริบบิ้นนะคะ ไล่ตามแนว สานริบบิ้นไล่ตามแนวเลยนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะ นี่รอบที่หนึ่งแล้วนะ ทีนี้ก็รอบที่สอง ขึ้นไปตามแนวเลย นี่นะคะ รอบที่สองได้แล้วนะ ทีนี้ก็จะต่อด้วยรอบที่สาม ตามแนวขึ้นไปเลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะจับให้กระชับ นี่นะ พอได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็จะตัดริบบิ้นส่วนที่เหลือออก นี่ค่ะ แล้วก็จะเอาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำก้านกันนะ ก้านของข้าวโพดกันนะคะ นี่นะคะ เราจะมาทำใบกันก่อนนะคะ ติดด้วยก้านนะคะ ด้วยหลอด หลอดนมนะคะ ตอนนี้เราจะมาตัดก่อน ตัดริบบิ้นนะคะ สีเขียวนี่หนึ่งเส้นที่ความยาว สิบหกเซนติเมตรนะ แล้วก็พับครึ่งค่ะ จะได้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดให้เป็นรูปใบ นี่นะคะ แล้วก็ด้านบนตัดแหลมเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้อย่างนี้นะ ทีนี้เราก็ตัดตรงครึ่งออกเลย นี่นะคะ จะได้เป็นสองใบนะ สองใบแบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะเอาหลอดนม ที่เราตัดไว้แล้วนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็จะมาติดใบใส่นะ ตัวใบนี้เราจะติดด้วยเทปกาวสองหน้าก่อนนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะติดใบ ใส่กับตัวก้านนี่นะ ด้วยเทปกาวสองหน้านะคะ นี่นะ จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ติดทับอีกครั้งหนึ่ง จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ติดทับอีกครั้งหนึ่ง อย่างนี้นะ นี่นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วทีนี้ เราก็จะใช้สกอตเทปพันอีกรอบนึง เพื่อความแน่นนะ นี่ค่ะ จะได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้ เราก็จะ ใส่ตัวข้าวโพดนะคะ เห็นไหม ฝั่งนี้นะ นี่นะคะ จะเสียบเข้าไปเลย ตรงนี้นะ เพราะว่าเราตัดปลายตรงนี้แหลมแล้วนะ เสียบได้ตรงหลอดนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเลย อย่างนี้นะคะ จะได้อย่างนี้นะ ทีนี้เราก็จะแกะ เทปกาวสองหน้าตรงนี้ออก แปะลงไป นะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะตัด หลอดนะคะ ให้อยู่แค่ประมาณนี้ก็พอนะคะ นี่ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานน่ารักน่ารักของ Lee Design นะคะ เป็นข้าวโพดหลากสีเลย น่ารักน่ารัก ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ